มาแล้ว เป็นโชว์นะ
อ่านยังเนี่ย
<laughs> พี่ยังไม่เกิดห้อง
อ่านยัง
เลยอ่ะ
มาแล้วค่ะ เอาเพื่อนด้วยไหมเอามา
เอา เผื่อแบบเพื่อนช่วยตอนล้ม
อันนั้นคือประโยชน์ใช่ไหม
ใช่ <laughs> เพราะว่าบางครั้งศัตรูมันมีอยู่แล้วพี่ไม่สามารถช่วยเขาได้ในตอนที่เขากำลัง โดนอยู่ พอเพื่อนช่วยปุ๊บพี่ก็ได้ยิงปุ๊บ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 
เปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุด
อืมเปลี่ยนด้วยดีกว่า
ชุดเทพเหมือนเดิม
เป็นชุดที่ เต็มมาก
เฮ้ยไม่เอาละ
นี่เฮ้ยโอเคโอเคโอเค คริสต์มาสพอดีเลย
ดื้อดื้อดื้ออ่านยัง
อัดแล้วสิระดับคนเราแล้ว เดี๋ยว
กินนมไม่ได้ แต่ถ้าเป็นนมแฟนกินได้นะ
พี่คะ เขาต้องกดติดอีกแล้วอ่ะ
ทำไมจะมีใครมาดูไม่มีใครมาดูหรอก
อ๋อไม่ได้
ใครจะมาดู